อานาฮอตฮอตฮอยอานาเฮดโนโฮซานาพัมดามอยดาลีเตอร์ พี่ซื้อของที่เราจำเป็นที่สุดคือแต่งเรืออาม ตังหมดเลยเนี่ยจากแสนหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย แล้วพี่เอาไปแต่งเรือหมดเลยนะ
ใช่เลย
เฮ้ย คุ้มไหมอะ
พี่ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด
โอ้
เราภูมิใจที่เรามีเรือ นี่คือ Black Devil อาร์ม
Black Devil
ใช่เลย
สุดยอด เยี่ยม
Devil แปลว่าอะไรวะ ปีศาจ
อืมใช่
ดำไง ปีศาจดำนี่เรือดำแล้วเนี่ย มองมองจากหน้าเรือจะเห็นเป็นโครงกระดูกอะเห็นไหม เอ้า ทำไมเป็นมังกรวะ
ไหนไหนกระดูกพี่
ฮะ
กระดูกกระดูกอยากเห็น
กระดูก
ใช่
นี่นี่ดูหน้าเรือนะ เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยพี่อยู่ได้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 
นี่แหละคือ Black Devil
Black Devil
ใช่เลยอ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพี่พี่ไปปัก quest เลย
ตรงไหนอ่ะ
มันจะมีไอ้ตรง quest อยู่อะเป็นโต๊ะอะเป็นโต๊ะ
อ๋อ แผนที่เหรอ
ไม่ใช่มันจะมีอยู่ด้านด้านหลังแผนที่
ด้านหลังแผนที่ ก็
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแผนที่
นี่เหรอ นี่ปะ
เออใช่
โหวตโหวต cancel อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เหรอ
ใช่
แล้วแล้วแล้ว
อันนี้ quest หาสมบัติ
อ๋อ
แล้วแล้วพี่พี่กด Q แล้วกด spacebar
กด Q แล้วก็ spacebar โอ้โห
Q ค้างแล้วกดโอ้โห
ทำไมมีอยู่ห้าแผนที่เลยอาร์ม
โอ้โห
เราจะดูแผนที่แรกกันก่อนเลยอาร์ม
โอ้โห ได้พี่
เกาะมาดามกัดก้าวะ
ฮะเออพี่เดี๋ยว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 ไปหาใน map กัน
เยี่ยมมากเลยอาร์ม
พี่ว่าก่อนแหละ
เกาะมาดามกัดก้า
อ๋อ เฮ้ยพี่ยังหาไม่เจออะ
หรือเราจะไปแผนที่ที่ห้าก่อน
หึแผนที่ที่ห้าเหรอ
ใช่ มันมีแผนที่ห้าที่เลยอะ
โอ้โห
อันที่สี่คืออะไรเนี่ย
อันที่สี่เป็นเป็นต้องทำตามคำใบ้พี่
คำใบ้
นี่ปะใช่ไหมพี่
ไหนดูซิดูซิดูซิ
นี่ปะ
ถูกต้องมากเลยอาร์ม
เฮ้ยเหมือนเลย
จุดยอดจุดยอด
เฮ้ย
เราจะไปแผนที่สองก่อน ใช่ไหมถ้างั้นเราจะเดินเรือเต็มกำลังเลย ตำกำลังคืออะไรวะ
ใช่
ไป พี่หมุนและ Black Devil ของเราต้องโลดโผนในทะเลนี้อย่างสุดยอดและสวยงาม
ใช่
ไปเลยอาร์ม พี่กลางเรือใบเรือไม่เป็น ทำไงดี กดตรงนี้เหรอ
ฮะเดี๋ยวเพิ่งกลางเดี๋ยวเพิ่งกลางเออกลางเลยก็ได้
อันนี้พี่กลางแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
เฮ้ย
Black Devil อาร์ม สุดยอดไหม
ใช่ สุดยอดเนี่ยพี่เรือเราตรงตรงปะวะ
สุดยอดมากอาร์ม นี่มันคือเรือเรา
เออ Black Devil yes
สุดยอดใช่เลย
<laughs>
นี่เป็นเช้าทะเลที่สดใสอาร์ม
ใช่
ไปเลย ไอติมเนสเล่ น่าจะขวามืออาร์ม ขวาเลย
ได้เลย
สุดยอดเรานี่เป็น เป็นอะไรวะ
เป็นโจรสลัดที่สุดยอด
ถูกต้อง ชอบคำนี้ที่สุด
<chuckles> สุดยอด ยอดไปเลย
นี่แหละมันคือการผจญภัยครั้งแรกของพี่เว้ยอามบนเรือ Black Devil ไง
เฮ้ย Black Devil
ใช่
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอด สุดยอด พี่ถึงแล้ว เอ๊ะ เหมือนมีคนไม่ต้อนรับอยู่บนนี้อาม
อุ้ย จริงพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เราสู้เราสู้ไปเราสู้
เราสู้เราสู้พี่สู้แล้วฆ่าตายสามตัวเป็นไงสุดยอดไหมแต่ว่า
เฮ้ย พี่ตรงนั้นมีอีกหนึ่งตัว
พี่เจอของว่ะโอ้โหโอ้โหรูทรูทรูท รูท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 มีกล้วยทอดด้วยเออหือชอบมาก เออหือเออหือหือมีหนอนมี
อุ้ย
นงหนอน
พี่งูเต็มเลย
กินหมด ไหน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 
มีงูเต็มเลยอะ
เอ้าแล้วทำไม แม่นาง เออ แม่นางเห็นพอเห็นสมบัติที่นี่ไหมพี่ไม่เห็นมีสมบัติอะไรเลยอามแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสมบัติมันอยู่ที่ไหน
เปิดแผนที่ เปิดแผนที่แล้วก็ตามจุดกากบาทพี่
แผนที่ตามจุด โอ้แสดงว่าเราต้องข้ามเกาะไปมันคือเกาะไหนวะ นี่เหรอ มันจะมีหิน อ่าหินนี้แล้วแสดงว่าเป็นตรงนี้แน่ๆ
เฮ้ย เอาว่ะ
อืมพี่ว่าตรงนี้ เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย โอ้โห
อุ้ย
ครั้งเดียวเป็นไงอาร์มสุดยอดไหม
สุดยอด
แล้วทำไมเท้าอาร์มเปะเปลี่ยนไป
<chuckles> อำเคลียร์พื้นที่เหี้ยอยู่
โอ้โห pick up และอาร์มไป นี่มันคือการผจญภัยครั้งแรก สุดยอดไหม
เฮ้ย
นี่แหละบนเรือ
แบ็คโฮ
Black Devil ไง
เอาแบ็ค Black Devil ไปไป มามามา
เยี่ยมมากเลย
นี่ พี่ขึ้นเรือเลยจะฮาปูนฮาปูนขึ้นไป
เย้ พี่ชอบ
เฮ้ยพี่มีสมบัติใต้น้ำด้วยแต่มันต้องตีเอาอะ
มีด้วยเหรอ ฮะ
ตีมันตีแล้วมันเสียเลือด
เอาดิ
ไป
เอาเร็วพี่จะฉาบปูนเอาไม่เอาพี่ไปด้วยเหรอ เอา อุ้ย ชอบจังเลยฉาบปูน มันต้องทำยังไงบ้างอาม
ตีตีไปเรื่อยๆพี่
ไหนอ่ะ
นำเป็นรูปปั้นอุลตร้าแมนอะ
อ๋อไอ้นี่เหรอ
ใช่ใช่
ยิงอ้าวนี่ไง
นี่ไงอะ
โอ้โหมีเพชรด้วยเหรอ พี่เก็บมาละ
Yes เยี่ยมเลย
โอ้อามเราจะรวยล้นฟ้าว่ะ บนเรือ Black Devil ว่ะ
ใช่ <chuckles>
เอ้ยเดี๋ยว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 
อ่าพี่
พี่เจอก่อนนี้อามอามอามตะกี้ตะกี้ตะกี้นี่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 เลื่อนขึ้นไปนี่หน่อยน่าเห็นนะ
ไหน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  อ่า ด้านขวาปะ
ใช่ ดูดิ ใช่ไหม
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือน
โอ้โหนี่มันคือสมบัติของโรบินไงอาร์ม
เหมือนเหมือนเหมือน เฮ้ย
มันอาจจะเป็นจุดมุ่งหมายไปเกาะลาเทลเลยก็ได้นะ โอ้เป็นไงโยงเข้าวันพีซด้วยไปไปเลย
เฮ้ย เอาว่า
ไปเลย
โอ้ ไกลอยู่
Black Devil ต้องการออกโรงมาอาร์ม
ป่ะ
หืม
พี่พี่ลงไปหาเลย
อาร์มเกาะมันเงียบมาก
ดำ หาที่ก่อนเลือกอะ
พี่รู้สึกว่าเกาะมันเงียบ ไม่เงียบละ
ใช่อุ้ย
ฮ่าให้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 อือหือยังไงครับยังไงครับยังไงครับ เฮ้ย ฆ่าได้ว่าโอ้โหระเบิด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 พี่จะยิงทิ้งภายในสามสองอือหือเต็มที่
โอ้โห บึ้ม
เกือบตายว่ะอามพี่เกือบตาย เดี๋ยวนะ กินกินหาอะไรกินหากินกินหาอะไรกินหาอะไรกิน หาอะไรกินหาอะไรกินหาอะไรกินหิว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 
นี่ตรงตรงตรงนี้มีของกินเต็มเลย
พี่เก็บอยู่พี่เก็บอยู่
ไอ้กล่องกลาง
กองกลาง เกาะแก้วพิสดาร โอ้โห เราอยู่เกาะสอง
ตรงใต้
นี่ไงมันบอกว่ามันอยู่ตรงโขดหินนี่ไงตรงนี้เลย
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่มันแถวอยู่แถวแถวชายหาดเนี่ยแหละ พี่ว่าพี่ว่า
ขุดเลยไหม ขุดเลยขุดเลย
น่าจะตรงนี้วะ เฮ้ยพี่ขุดเจออีกแล้วโอ้โห
อุ้ย
เป็นไงอาม โชคของพี่มันมาวะ เป็นโจรสลัดทั้งทีก็ต้องมีโชคหน่อยดิวะ
เอาว่ะ
แน่
เฮ้ย
โอ๊ย เอาขุดไม่โดนอีกอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยได้ขายด้วยเราได้เอามาขายมันขายได้ใช่ไหม
ขายได้พี่
เสร็จดีกูเอามาขายแล้วนะ เฮ้ยแล้วแถมเราเรามีเรือด้วย
แล้วไอ้กล่องอ่ะไอ้กล่องอยู่ตรงนี้ปะ
อีกกล่อง
ใช่
พี่ว่าอีกกล่องมันน่าจะอยู่แถวเนี้ยตรงเนี้ยอาร์ม
ก็ไม่ใช่อ่ะ
เนี่ยกล่องอีกกล่องนึงน่าจะอยู่แถวเนี้ย อ๋อในพี่กูเจออีกแล้วโอ้โหเป็นไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหใช่เล่นนะครับเด็กคนนี้ เออเออ จัดการเลยอาร์มขุดลุย ไป ความฝันที่เราจะได้เป็นราชาโจรสลัดมันไม่ไกลว่ะอาร์ม เชื่อใจพี่ไหม
จริง เข้าใจ
สุดยอดพี่ชอบคำนี้ที่สุดแท็กมือสิ
ได้ไงอ่ะ <chuckles>
มันแท็กไงวะ
นี่ เรียบร้อยพี่
ออกเรือกันเลยไหม
ใช่
ขอยิงนี่ก่อนดิ อืมขึ้นบกไปมึงขึ้นบกไปมึงขึ้นบกไป เออขึ้นบกไปมึง เอ้ยเดี๋ยวเหมือนเหมือนพี่เจอเกาะนี้นะใช่ไหมเราเจอเกาะนี้กันใช่ไหม
ใช่ เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่า อีกเกาะนึงอ่ะมันอาจจะอยู่ใกล้ๆก็ได้นะแต่ว่าเราไม่เจอกันเอง
แล้วก่อนเนี่ยพี่
เกาะนี้มันเป็นคำสั่ง <laughs> มันเป็น มันเป็นตัวอักษรมันจะรู้ได้ไงเรา
นี่ไงมันมันมันมีชื่อตัวบอกอยู่พี่
ชื่อเกาะเหรอ
Mermaid Hideaway
โอ
นี่ไง้
ไหน
นี่
เฮ้ย โอ้โหเราอยู่ไกลยังไง
เฮ้ย
แถวบนบนไหมอ่ะ น่าจะอยู่แถวบนบนนะ
พี่กดดีปะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่อาร์มใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห Sea Dog Race อ้าว
เออ โอ้โห
โอ้โห
เอา
เราข้ามขั้นกันเลยเนี่ยอ้าวอ้าวเลี้ยวซ้าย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 
เราต้องเลี้ยว เดี๋ยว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 
หุ้ยหมอกอาร์ม เฮ้ยเหมือนเลี้ยวซ้ายไอ้เกาะนู้นเหรอ
หมอก
เกาะผีนะ
ใช่เหรอ
ใช่เหมือนมันจะเป็นเกาะผี มองไม่เห็นส่องกล้องก็แล้วมองไม่เห็นเลย
โอ้โหเราข้ามขั้นมา
เออเราข้ามขั้น แล้วถ้าเกิดเราเราเก็บเกาะนี้เสร็จเราก็พุ่งตรงไปนู่นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ พูดมาก่อนนี้แล้วก็มาก่อนนี้แล้วก็ไปเกาะขายตรงนี้เฮ้ย
โอ้โหนี่มันคือการวางแผนของโกดีโรเจอร์ไงอาม
โอ้โกดิโรเจอร์
ใช่โลจี้เลย
นี่ออกจากหมอกมาแล้ว
ไปทุกคนเตรียมตัว ถึงว่าเราจะมีแค่สองคนก็จริงแต่ว่าเราพร้อมสู้
จริง
อาหารกัน
เฮ้ยพี่เราเจอเรือคนอยู่ด้านซ้ายว่ะ
อ่ะเรือคนด้านซ้ายเป็นไงอ่ะ
เรือคน
รู้ได้ไง
มันเป็นอ้อเรือผี
ใช่เรือผี
พี่พี่พี่ลงเลยพี่ลงเลย
แต่มันจะมาสู้ Black Devil ของเราได้ไงวะอาร์มใช่ไหม
ใช่
โอ้โห Black Devil ของเรานี่ที่สุดแล้ว อือหือพุ่งยาวๆมา ถึงแบบโดยสวัสดิภาพสวัสดีรูปสวัสดิภาพเฮ้ยพี่เจออะไรก็ไม่รู้อะ เป็นอะไรวะเนี่ย คืออะไรไม่รู้อะอาม
อะไรอ่ะ
เนี่ยถือมาแล้วเนี่ย คืออะไร อ๋อทรัพย์สินทรัพยากรอันนี้ดี
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เรามาเกาะข้างบนใช่ไหม
อืม
เกาะข้างบน โอ้โหยอะไรเนี่ยกี่ที่เนี่ย
ไม่เราเราเราอยู่เกาะ เฮ้ย
โอ้โหย พี่ทำไงช่วยอามได้ไหม
โจรสลัด โจรสลัดต้องช่วยพี่
กดไงอ่ะทำไมพี่กดไม่ได้
เก็บไปเก็บของก่อนพี่แล้วค่อยชุบ
เมื่อกี้พี่กดโดนตัวทีไง
เราเกือบเสียพลทหารไปแล้ว ลองไปดูแผนที่ตรงเรือไหม
เออนอกจากดูแผนที่ตรงเรือเดี๋ยวพี่ไปดูให้แอมค้นหา
ได้
ทรัพย์สินทรัพยากรแถวนั้นไปก่อน อ๋อ ที่เรายืนอยู่อ่ะ อันนั้นมันคือ ใต้ล่าง ถูกแล้ว แสดงว่าพี่เข้าใจถูกแล้ว แต่ว่าสม เดี๋ยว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 
อุ้ย
โอ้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 
ไม่นะ
โอ้โอ้ไฟไหม้ ไฟไหม้ เออ อืมนี่ไงรอดอยู่รอดอยู่ เกือบตายแล้วไอ้เจ้าผีบ้า เนี่ยตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ ฟืบเปอร์เซ็นต์ร้อยทั้งร้อย นี่ไง
อุ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้โหเป็นไง นี่มันคือ
เฮ้ยพี่นี่กล่องเมา กล่องเมา
โอ้โหพี่ชอบเลยอันนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเอาวางไว้นี่ก่อนไหมหรืออะไรอ่ะเธองั้นพี่วางไว้ก่อนมันจะไม่มีคนขโมยจริงๆใช่ไหม
ไม่มี
เออเออพี่เมา
<chuckles>
เออเมา เออเดี๋ยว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 เออเรือเรากลับทางไหน เรือเราอ๋ออยู่ฝั่งนู้น Black
อืม ตรงเลยพี่ <chuckles>
Devil Black Devil ของฉันนะ Black Devil
วาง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 ไว้ตรงชายหาดเลย
ได้เลย Black Devil เรียกฉันใช่ไหม Black Devil อืมฉันกำลังจะไปแล้ว Black Devil เล่นดนตรีเพลงที่ฉันชอบสิ Black Devil เอาพี่วางเรียบร้อยแล้วเอาพี่หายเมาเรียบร้อยแล้วอามปะ มันจะมีโขดหินนั่นแหละอามโขดหินนั่นเลย แต่ว่ามันจะอยู่แถวแถวต้นไม้อะใช่ไหม หรือไม่ใช่วะตรงนี้ปะ
อุ้ย
หุ้ยเยี่ยมสุดยอด เดี๋ยวนะ
แล้วอีกกล่องหนึ่งอ่ะ
เอาพี่อ้วกแตกเลยเออเออ มันอยู่ใกล้ๆอามอ่ะต้องขุดขึ้นหรือขุดลงนี่แหละ ประมาณนี้ปะ นี่ไงอาม
อุ้ย เอาว่า
โอ้โหเราแม่งได้สมบัติรัวๆว่ะอาม โอ้โหเป็นไง นี่มันคือแบบ สุดสุดจริงๆ คนเรามันจะโชคดีสองพันยี่สิบได้ไงวะ
สุด ยอด
สองพันยี่สิบอะไรแล้วเนี่ย
จริง
เราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้อาม
ใช่